Honda Civic FK นะครับผม 1.5 Turbo นะครับผมปี 2019 ตกแต่งข้างหน้ากระจังหน้าด้วยตะแกรง นะลายรังผึ้งอีกกระจังหน้าของ ตัวรถสีดำตัดกับสีแดงเปิดมาเลยนะครับ เป็นตัวแฮชแบ็กเนี่ยคือโดดเด่นตัวเนี้ย เก็บของสัมภาระได้เยอะมากตัวนี้จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับไมล์คันนี้รถก็4 ปี 5 ปีไมล์วิ่งอยู่ 80,000 โล ราคา ตอนนี้ของเราอยู่ที่ สวัสดีครับผมเนาะวันนี้เจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับผมเนาะวันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ TK Good Car นะครับผม วันนี้เราจะพามาชมเจ้า Honda Civic FK นะครับผมเนาะตัวนี้เป็น 1.5 Turbo นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมว่ารอบๆคันจะสวยหรือโดดเด่นแค่ไหน ตามกันไปครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมพา พี่ๆน้องๆนะครับ มาดูกับรถเจ้า Honda Civic FK นะครับผม 1.5 Turbo นะครับผมปี 2019.20 เลยคันนี้สวยๆเดิมๆสีแดงแดงลิฟนะครับ สีสวยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาชมก่อนเลยนะครับข้างหน้าเลยนะครับชมกระจังเลยกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าตัวเดิมเดิมๆเลยตัวนี้มาเป็นไฟนะครับ ไฟเป็นไฟ LED มีหลอดไฟ Running Time นะครับหลอดไฟ ดีไฟอะไรนะครับ แล้วก็มามีไฟตัดหมอก ดวงกลมๆใหญ่ๆเลย นะครับขับกลางคืนขึ้นเขาอะไร สบาย ตัวเนี้ย ตกแต่งข้างหน้ากระจังหน้าด้วยตะแกรง นะลายรังผึ้งอีกกระจังหน้าของ ตัวรถสีดำตัดกับสีแดงโฉบเฉี่ยวแดงแรงดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็โลโก้โอ้โลโก้ออกมาหายากนะพี่ดัง จะเป็นโลโก้ออกแดงด้านนี้ก็ ไฟตัดหมอกเหมือนกันนะครับตะแกรงรังผึ้ง หลอดไฟ LED นะครับหลอดไฟสวยๆหลอดไฟนี่ยังขาวใสอยู่เลย หลอดเดิมด้วยนะครับเดี๋ยวผมพามาชมด้านข้างของตัวรถ ตัวนี้โดดเด่นอีกแบบหนึ่งก็คือของ Honda นะครับผมเนาะไฟเลี้ยว ไฟหรี่ จะอยู่ตรงแก้มฝั่ง ซ้ายขวาเลยนะครับผมเนาะอยู่ครับข้างซุ้มล้อรถเลย ออกแบบก็โดดเด่นหน่อย ก็วันนี้ ล้อเป็นล้อ เอ็นลอยจาก ศูนย์เลยนะครับ เป็นยาง 215/50 R17 โอ้ยางก็ลงยางยังอีกเยอะเลย อีกปี 2 ปีก็โอเคนะครับ แม็กก็ เดิมนะครับ สวยงาม ผมพามาชมฝั่งด้านข้างของตัวรถเอง ครับ กระจกนะครับ กระจกมองข้างของตัวรถ สีโทนเดียวกันกับตัวรถเลย ตัดด้วย ครีบดำ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวทำออกดีไซน์ตรงที่กระจกมองข้าง สวย นะครับ สีเดิมนะครับเนี่ยครับสีเดิมนะครับ ก็ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน แล้วตัวนี้ประตูจับด้ามจับนะครับของตัวรถ สีเดิมสีเดียวกันกับของตัวรถเลยสีแดง แล้วก็ ตัวนี้เป็นปุ่ม keyless ในการที่ว่าใช้ ไม่ต้องใช้ลูกกุญแจขันขึ้นแบบก่อนครับ กดตรงเนี้ยเปิดได้เลยนะครับ สีเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เดิมๆมาลูกค้าไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับ เดิมทุกอย่าง เดี๋ยวผมพามาชมบั้นท้ายของตัวรถครับผม ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ออกแบบมาเป็นตัว C เลยนะครับ สีสวย สเกิร์ตหลังก็ ตกแต่งสีดำก็ตัดเข้ากับสีแดงโฉบเฉี่ยวนะครับ ตัวเนี้ยโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าใส่สไปเลอร์หลังมาเป็นลาย Kevlar ตัวแต่งให้มันโดดเด่นสวยงามเพิ่มอีกนะครับ ให้สูงนะครับผม ตัวนี้จะมีกล้องนะครับผมมีกล้องถอยหลัง กล้องถอยหลังนะครับ โลโก้นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ อันนี้ไม่ได้มีตกแต่งอะไร ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับผม เปิดมาเลยนะครับ เป็นตัวแฮชแบ็กเนี่ย คือโดดเด่นตัวเนี้ย เก็บของสัมภาระได้เยอะมาก เยอะไม่พอนะ นี่ โดดเด่นคือตรงนี้เลย พับเบาะได้อีกนะครับ แคมป์พวกสายปิกนิก แคมปิ้งนะครับพักผ่อนหย่อนใจเนี่ย พี่หาที่นอนที่หลับนอน นอนในรถยังได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเก็บของสัมภาระได้เยอะนี่ไง มาดูยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ยางเดิมยังไม่ นะครับ ไม่มีการ ติดแก๊สแน่นอนนะครับ ไม่มีการเจาะไม่มีการอะไร ครับผมเนาะ ซิลิโคนหนาเหมือนเดิมนะครับ สวยๆ โดดเด่นเลยคือหัวน็อต การเลือกซื้อรถนะครับ ดูพวกหัวน็อตมีการแกะมีการถอดมาไหมอันนี้คือเดิมนะครับ ไม่มีการแกะไม่มีการ ถอดแน่นอน นะครับ ซ้ายขวา นะครับนี่สวย นะครับโช้คยังแน่นนะครับริมนะครับริมฝากระโปรงท้าย ซิลิโคนเดิมนะครับนี่ซิลิโคนเดิม นะครับ สีเดิมสวยมีรอยเม็ดอาร์ค บางๆเลยสีไม่หนานะครับ ดูเลยนะครับว่ารอยเม็ดอาร์ค รอยปะรอยอะไรของเดิมจากศูนย์ สวย เดิม นะครับเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นของรถรุ่นมาเดิมๆนะครับจะมีสี mark แบบนี้ ทุกรุ่นนะครับผม ตกแต่งมานะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมพามาฝั่งอีกประตูฝั่งนึงเหมือนกัน ครับนี่ดึงดูได้เลยครับผมนี่เหมือนกันนะครับรอยเม็ดอาร์ค นะครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับอ๋อ นี่สีหลังคาสีเดิมสีบางด้วย นะครับ ไม่มีการ ชนพลิกคว่ำแน่นอนสีบางไม่มีการทำสีโอเคเดี๋ยวผมพาไปชมภายในห้องเครื่องว่าโดดเด่นแค่ไหนครับผม เปิดออกมาบอกเลยว่า สวย หลักๆเลยนะครับผมเนาะผมพามาดูก่อนเลยหลักๆคือพวก รอยพวกหัวน็อตโช้คพวกอะไรเนี้ยไม่มีการแกะไม่มีการขันมาเลย สีรอยติ๊กอาร์ค พวกเนี้ยเขียวจากศูนย์ป้ายแดงยังมีอยู่นะครับ มาดูนี่เลยพวกหัวน็อตนะครับหัวน็อตฝากระโปรง ยังไม่มีการแกะมีการถอดนะครับภายข้างใน หัวน็อตเดิมอะไรเดิมนะครับ รอยนี้นะครับรอยเม็ดอาร์คเดิมอะไรเดิมจากศูนย์นะครับ มอกโลบลกของรถตัวรถก็ยังอยู่ครบนะครับ สวย แบตเตอรี่ก็ เปลี่ยนให้มาแล้วนะครับ หัวน็อตฝั่งซ้ายก็เหมือนกันครับ ไม่มีการแกะไม่มีการถอดนะครับผม ฝากระโปรงนะครับ เหมือนเดิมครับไม่มีการแกะไม่มีการอะไร แล้วเราก็ ไม่มีการชนมาแน่นอนนี่ฝากระโปรงเดิมอะไรเดิมนะครับนี่ นะครับนี่รอยพวกซิลิโคนยาแนวของจากศูนย์ สวยงามนะครับ โลโก้มอกอยู่ครบนะครับ โลโก้พวกนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับเวลา พวกสำเนาพวกอะไรที่เคยหาย เรามีตัวนี้ยิงบาร์โค้ดที่ศูนย์ได้เลย เช็คตรวจสอบได้เลยว่า รถปีไหนพศไหนนะครับ โอเคไปเดี๋ยวผมพาไปชมภายในห้องผู้โดยสารว่า สวยงามแค่ไหนครับผม โดดเด่นสวย ก็คือ ลูกค้าเก่าครับ เปลี่ยน เสริมแต่งหล่อพวงมาลัยมานะครับเบาะหนังดำนะครับ หนังเดิมอะไรเดิม ตัวนี้จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ สวยตัวนี้เป็น เกียร์ออโต้นะครับโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือใครหาอยู่ ไม่ต่างอะไรกับพวกรถป้ายแดงเลยคือไมล์วิ่งน้อยมากไมล์คันนี้รถก็4 ปี 5 ปีไมล์วิ่งอยู่ 80,000 โล หาซื้อแบบไมล์น้อยแบบเนี้ยกับลูกค้าเก่า ได้ยากนะพี่เนาะ โดดเด่นเลยคือ พวงมาลัย ลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่ ความสวยเก๋ให้รถโดดเด่นดีขึ้นก็ งดงามอีกนะครับ ตัวนี้เป็น บูสตาร์ทเรียบร้อยนะครับรถภายในสวยสะอาดหลังคาภายดำนะครับหลังคาดำโหงามไม่มีการขีดข่วนรอยอะไรแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมข้างหลังว่านั่งสบายไหม ผมเข้ามาแล้วผมกับคนรูปร่างใหญ่แต่ว่าการเข้ามานั่ง ระหว่างเบาะคู่หน้า กับหัวเข่าเราก็ไม่ได้ชิดนะครับนั่งได้สบาย แต่บางคนบอกว่านั่งไม่ค่อยสบายหัวเข่าชิดผมเลยอยากให้มาลองดูรถตัวจริงกันก่อน มาลองนั่ง ตัวนี้มีเบาะเอาไว้ใส่ล้อรองแก้ว น้ำด้วย ถ้าเราไม่ใส่เราก็พับขึ้นได้ โอเคเบาะหนังไม่มีการแตกนะครับ เบาะหนังเบาะเดิม สวยงามนะครับ โอเคครับผมเนาะผมพาไปชมกับ เจ้ารถ Honda Civic FK นะครับ 1.5 Turbo นะครับตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดออกป้ายแดงก็อยู่ประมาณล้านนิดๆนะครับล้านต้นๆ แต่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่ตอนนี้ใครเข้ามาดูก็ลองเข้ามาดูครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่มาเจอกันที่หน้าร้านนะครับผมราคา ตอนนี้ของเราอยู่ที่ 729,000 นะครับ ลองเข้ามาดูมาชมกันก่อนว่า ถูกใจ ลองขับ นะครับผมรถสวยๆงามๆที่เต็นท์ทีเคมีหลากหลายให้พี่เข้ามาดูนะครับ ก็ฝากติดตามทางเพจทาง TikTok นะครับผมทาง ของ YouTube ของเต็นท์ TK Good Car ด้วยนะครับผมชอบคันไหนถูกใจคันไหนลองเข้ามาดูกันก่อนที่เต็นท์ TK Good Car ครับผมถ้ามีคลิปหน้าคันไหนเข้ามาสวยๆเดี๋ยวผมจะพามารีวิวให้ดูนะครับผม วันนี้ขอฝากแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ